สัตว์เป็นผู้ไม่ตาย เป็นตัวเดิม นะครับมาเกาะวิญญาณใหม่ ที่เกิด นะครับก็คือ วิญญาณ เก่าดับ วิญญาณใหม่เกิด ดับเกิดอยู่ตลอดเวลา ตลอดวันตลอดคืน คืนหนึ่งวันหนึ่ง นับได้เป็นพันเป็นหมื่น แต่สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดเกาะวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นเลย แม้สักครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ สิ่งนี้มีนะครับ ก็คือ หรือสิ่งนี้มีสิ่งนี้เกิด มีหรือเกิดวิญญาณ ก็เป็นปัจจัย ทำให้เกิดหรือ มีหรือเกิด นามรูป นะครับ ก็คือ อิทัปปัจจยตา สายเกิด ร้อยเรียงเป็นลูกโซ่เป็นเหตุเป็นผล อยู่บนปฏิจจสุปบาท สายเกิด นะครับ อันนี้คือวิจยะ สัมโพชฌงค์ สอดส่องเฟ้นหาธรรมนะครับ ในช่วงระหว่างที่ปฏิบัติธรรม ภาวนาอนาปานสติ นะครับ ในช่วงที่ยังไม่ได้พัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิ นะครับ ก็ให้พิจารณา อริยสัจสี่ ตั้งแต่ทุกข์ และก็ปัจจุบันนี้ก็คือ สมุทัยกฎการเวียนว่ายตายเกิด นะครับ ก็ สัตว์ เป็นผู้เดินมรรคนะครับ อาศัย ขันธ์ห้า ในการสื่อนะครับ สื่อ อริยสัจสี่ โดย ขันธ์ห้า สัตว์เป็นผู้เดินมรรค นะครับ เป็นผู้ที่คำความรู้ ในเรื่องสมุทัยนะครับในเรื่องกฎ การเวียนว่ายตายเกิดโดยผ่าน ขันธ์ห้าก็คือวิญญาณและดวงจิต วิญญาณก็คือการรับรู้การรับรู้ต่อเนื่อง ก็คือดวงจิต โดย สังขารนามขันธ์ คิดปรุงแต่ง เรื่อง ในอนาคต ซึ่งต้องอาศัย สัญญาความจำมั่นหมาย นะครับ ต้องอาศัย เวทนา และอาศัย รูปขันธ์ก็คือสสารดินน้ำไฟลม นะครับ ในการสื่อ และสัตว์ก็เป็นผู้เดินมรรคเป็นผู้ดูเป็นผู้สังเกตเป็นผู้ทำความเข้าใจ เป็นผู้ที่ศึกษาและเรียนรู้ โดยผ่านขันธ์ห้าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือวิจนะวิจยะสัมโพชฌงค์นะครับ สอดส่องเฟ้นหาธรรม โพชฌงค์องค์ที่สองของโพชฌงค์เจ็ดนะครับ และก็ นาม